ก่อนที่เราจะ ประกอบตัวนี้นะครับ ให้เราปิด ปิดแผลตัวนี้ด้วย เทปกาวนะครับ อันนี้จะเป็นเทปพัน สายไฟ ที่ต้องปิดเพราะว่าเวลาที่เราจะ ใส่ซีลเนี่ย มันจะได้ไม่ไปบาดซีลนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปบาดซีลเราเสียหาย เวลาที่เราใส่ซีลเนี่ยมันจะไม่ไปบาดซีลนะครับเดี๋ยวตัวนี้ นะครับ ถ้าเราไม่ปิดไว้เนี่ยเดี๋ยวมันจะไปบาดซีลนะครับทำให้ซีลเรารั่วได้นะครับ นะครับ